สวัสดีครับเกม Garena Undawn คลิปนี้เดี๋ยว เราจะมา เก็บหีบสมบัตินะครับกล่องสมบัติเนาะของไอ้บทกวีหิมะนะครับเป็นสิบกล่องสุดท้ายแล้วนะ ที่เราสามารถเก็บได้นะครับ ของรางวัลก็เหมือนเดิมเนาะในการเก็บครบสิบกล่องนะก็เป็นชื่อเสียงนะของไอ้ ฐานที่มั่นของนาเวียตัวนี้นะครับนะก็มีสิบกล่องจะอยู่ทางขวาขวาของแผนที่เนาะ อยู่โซนนี้นะครับไปไปดูกันดีกว่านะครับว่าแต่ละจุดเนี่ยอยู่ตรงไหนบ้างนะ กล่องแรกเลยเหมือนเดิมนะครับกดวาร์ปมา ก็จะอยู่ตรงนี้เลยนะ ตัวนี้ไม่ต้องดูก็ได้มั้งในแผนที่นะครับ ตัวนี้นะครับ เป็นกล่องหกนะ โอเคนะกล่องที่สองอยู่ทางนู้นนะครับ กล่องที่สองเป็นหมายเลขเจ็ดนะครับ กล่องเบอร์เก้านะครับกล่องนี้ก็จะอยู่ ด้านบนขึ้นมานิดนึงนะครับ อยู่ตรงนี้นะ กล่องเบอร์แปดเนี่ยจะอยู่ตรงทางซ้ายของกล่องเบอร์เจ็ดนะ ข้ามน้ำมานิดเดียวนะครับ กล่องพาร์ทสิบเนี่ยจะอยู่ด้านหลังบ้านนะครับ ด้านหลังบ้านตรงจุดนี้นะขับตามถนนมาเลยนะ อาจจะมีบ้านอยู่แล้วก็มาด้านหลังบ้านนะครับตรงนี้นะ อ่าอันนี้เป็นกล่อง หมายเลขสี่นะครับ กล่องหมายเลขสี่เนี่ยให้มาตรง ไอ้ป้ายวาร์ปรถเมล์กวางเอนเลอร์นะ แล้วก็ตามถนนมาเลยนะครับ พอสุดสะพานตรงนี้นะ ให้วิ่งขึ้นทางซ้ายตัวนี้นะครับ ขึ้นเขาทางซ้ายนะ ขึ้นมาเลย อ่ะก็จะมีไปทางซ้ายแล้วก็มาทางขวานะครับถ้าเกิดว่ามาทางขวาเนี่ยเราต้อง โดดตัวนี้ไปนะครับ ถ้าเกิดว่าวิ่งทางซ้ายเนี่ยไม่ต้องนะครับ ถ้าเกิดว่ามันจะวิ่งทางซ้ายได้เนาะเนี่ยนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราวิ่งทางซ้ายมันจะมีทางขึ้นมาอยู่นะครับขึ้นมาทางนู้นนะ อันนี้เราใช้เครื่องร่อนขึ้นมาเลยนะครับ ตัวนี้นะ ก็เป็น ตัวที่สี่นะครับ โอเคนะ กล่องถัดไปนะครับก็จะอยู่ ทางนี้นะครับทางขวาของกล่องนี้นะ ก็ต้องไปจากตรงนี้เลยนะไม่งั้นจะลำบากนะครับ ทางขึ้นมีทางแค่ทางนี้เนาะ ไปเลยนะครับ ต้องระวังหน่อยนะถ้าตกลงไปนี่ก็จบเลยนะ ตรงนี้ก็จะอยู่บนเขาเนาะ นี่นะอยู่บนเขาตรงนี้เป็นด้านล่างเขานะขึ้นมายากมากต้องขึ้นมาจากทางนี้เท่านั้นนะ อ่ะ กล่องนี้ก็เป็นกล่องส่วนที่ห้า part ห้านะครับ โอเคนะครับ แล้วเดี๋ยวไปเก็บ part สามนะ กล่องสามอยู่ตรงนี้นะครับ กล่องสามอยู่ตรงนี้นะครับไป มันจะอยู่ใกล้ๆกล่องสี่อะนะครับแต่ว่าต้องมาเก็บกล่อง กล่องห้าก่อนนะครับ ไม่งั้นลงไปเดี๋ยวต้องขึ้นมาใหม่อีกนะ อ่าเนี่ยนะครับ กล่องที่สามนะ โอเค กล่องเบอร์หนึ่งนะครับอยู่ตรง ตรงนี้นะตรงสะพานขาดนี่นะตรงข้ามไปทางสะพานฤดูหนาวเนี่ยนะครับตัวนี้นะ ตรงอยู่ตรงสะพานขาดนะ นี่ครับ อ่ะในบุ๊กห้า ด้วยนะอ่า โนฟอร์สโอเคนะครับเรียบร้อย อันนี้กล่องสองนะครับกล่องสองก็อยู่ทางขวา สุดเลยนะครับของถนนเส้นนี้นะครับ โอเคนะ อ่ะเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่นะ รับของรางวัลเรียบร้อยชื่อเสียงปุ๊บ โอเค อ่ะ ก็ ครบแล้วนะครับ สิบกล่อง อ่ะ ก็ โอเคแล้วนะสำหรับคลิปนี้ ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ